ทักทายอีกวันครับผมวันนี้เราพาลูกทัวร์ขึ้นเขานะครับ วัดทางสาย ครับ หรือตำหนักกรมหลวงชุมพรนั่นเอง ขึ้นมาทั้งหมด 6 บัสนะครับ เราขึ้นเป็นคันที่2นะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ อย่าให้รอบเครื่องตกอย่างเดียวนะ เกียร์2เกียร์เดียว ขึ้นสบายนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยมานะครับ วัดทางสาย ทางค่อนข้างชันนะครับ ชันตรงจะถึงที่จอดนะชันตรงนั้นชันพอสมควรเลย
นะ 5 6รอเขาเข้าร้านก่อน
ผมจะเลี้ยวขึ้นมันจะออกตัวไม่ไหว
เข้าร้านจอดก่อนนะตรงเข้าร้านจอดนะมันชันนะไม่ไหวก็ต้องใส่เกียร์หนึ่งนะ
เนี่ยตรงนี้จะชันมากนะครับ
มันจะมีศาลอยู่ซ้ายมือเราเนี่ยเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ ครับครับ
ผมขึ้น2นะครับ ยาวๆเลย นะครับรอบเครื่องอย่าให้
ชันมากชัน เข้าลานนะเลี้ยวขวาเข้าลาน
ตกนะครับ เนี่ยตรงนี้ชันมากนะครับ
นะครับมาเลยนะผมเดี๋ยวแล้ว
ชันมาก
ขึ้นมา เราเข้าก่อนที่
2เกียร์เดียวเลยนะครับ อย่า เปลี่ยนเกียร์โดยเด็ดขาด นะครับ นี่บัส1ขึ้นมาแล้วเราบัส2นะครับ
เข้าไปเสร็จแจ้งเลยนะนาย
2ขึ้นเรียบร้อย2ขึ้นเรียบร้อย
สามบัตรสามอ่ะบัตรสามเดี๋ยวมันจะขึ้นไปอ่านกัน นะบัตรห้าเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยววอบอก
มาได้เลยนะครับขึ้นได้เลยนะทีละคัน8:20นะครับ 8:20
นายบัตรสามเข้าไว้ยังนาย
3กำลังขึ้น3กำลังขึ้น3ขึ้นเรียบร้อยมา
ส่งไม่ถึงไอ้นายเลยนะ
ขึ้นมาขึ้นมานี่ค่อนข้างชันนะครับ ชันมากๆเดี๋ยวผมให้ดู
มาห้าขึ้นมาเลยขึ้นมา
นี่ครับ ชันมากเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะ
บัสหก
ชันมากเลยนะใครเคยมาทางนี้ก็ อาจจะ กลัวนะครับ <laughs> เนี่ยต้องค่อยๆขึ้นนะครับต้องเกียร์เดียวเลยยาวๆเลย นะครับ นี่ต้องเกียร์เดียวยาวๆเลย นะครับ บัสสี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วบัสห้าตามเลย
ไปครับ
เนี่ยต้องเกียร์เดียวเลยนะครับเกียร์เดียว อันตรายนะครับต้องขึ้นเกียร์เดียวให้ นั่นเลยนะไปจอดเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้นะครับ เพราะมันชันมากๆเลยนะครับที่ ตำหนักกรมหลวงชุมพรนะครับ ดูในโทรศัพท์นี่มันอาจจะ ไม่เห็นภาพว่ามันความชันมันประมาณไหนนะครับ เอาง่ายๆว่าจักรยานนะขี่ขึ้นไม่ได้นะครับอย่างเงี้ย เดินขึ้นก็ยังนี่เลย ตรงนู้นเป็น ทะเลนะเนี่ยดูความชันเนี่ยอยู่บนยอดเลยเนี่ย ครับ ขึ้นทางนี้นะครับเดี๋ยวลงอีกทางหนึ่ง นะครับ ขึ้นทางนี้ลงอีกทางหนึ่ง4 คันแล้วนะครับเหลืออีก2 คัน เราจะเดินทางไปกันต่อครับผม เดี๋ยวค่อยๆทยอยลงทีละคันทีละคัน นะครับ ขึ้นทางหนึ่งนะครับลงอีกทางหนึ่งนะครับ
ขอมาก่อนก็ได้เรียงคำไปเลย
ทางลงก็ชันมากเหมือนกัน แต่เรามีเบรกไฟฟ้านะครับนี่มีเบรกไฟฟ้าช่วย นะครับเบรกไฟฟ้า แต่ลงไม่ไกลนะครับนิดเดียว อนุลงนู่นแล้ว
ยังไงก่อน เอ๊ยยังไงก่อน หนูว่าหนูน่าจะไปคนแรกอะค่ะ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยขับใหม่ๆหนูกลัวมากเลย ดึงเบรกไฟฟ้าช่วยก็ได้นะครับนี่รถแม่งหยุดลืบเลย นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ลงไกลมากนะครับก็ เบรกก็จะไม่ร้อนแล้วก็มันจะทำงาน แป๊บเดียวนะครับ ถ้าลงลึกๆอย่างนี้แล้วล
ลงมานะครับโล่ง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 
งไกลๆลงยาวๆโอ้โห อันตรายนะครับแต่นี่มันใกล้นิดเดียว นะครับมันไม่ได้ไกลมากนะครับ เพียงเราค่อยๆลงแค่นั้นเองนะครับ ลงเกียร์2นะครับใจเย็นๆลงไป นะครับเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นทาง ที่ขึ้นเขายาวๆแล้วลงลึกๆอย่างเงี้ยโอ้โหอันตรายนะครับ อันนี้ลงมาแค่ประมาณสัก500 เมตร นะครับไม่ไกลนะครับ แต่ว่าชันนะครับชัน
นะฮะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวานะครับทับสแกทับสแก
บัสหนึ่งเลี้ยวแล้วนะครับ ดึงรอแป๊บหนึ่งพี่เตี้ยดึงรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมกันพร้อมกันนะครับบัสสองลงพร้อม ลงเรียบร้อยครับบัสสองลงเรียบร้อย
เดี๋ยวครับเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วผมเลี้ยวซ้ายมาแล้วแต่ซ้ายรอ
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาทับสแกนะครับ เดี๋ยวเราตั้งลำรอ กลับแล้วครับพาลูกทัวร์แวะซื้อของฝากนะครับที่ร้าน ชิชนกครับนี่ แห้งไหมพี่เตี้ย แห้งไหม หมดแล้วมั้ง <laughs> นี่ประโยชน์นี่มันหมดแล้ว <laughs> นี่ ซื้อของฝากครับผม ซื้อของฝากนะครับที่ร้านชิชนก ฝนก็จะตกอีกแล้ว เดินทางกลับถึงเรียบร้อยครับผมนะครับแต่ว่าแยกกันส่งนะครับของเราจะมาส่งที่ หมู่6นะครับ คลองมะเดื่อ นี่เดินทางถึงแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ทั้ง6บัสเลยนะครับ จะแยกกันส่งนะครับทริปนี้ไว้ตอนนี้นะครับทริปหน้าเจอกันใหม่ครับผม